กลับมาแล้วในท็อปิกที่ตัวโต้พูดถึงเมื่อกี้ใ,<ช>ในเบรกเมื่อกี้นะครับผมคือท็อปิกเนี้ยมันเป็นท็อปิกที่พวกเราต้องเคยผ่านหูนมาอย่างแน่นอนอยู่แล้วเอครับผมอย,ย่งไรรู้ไหม,รไหมเรื่องอะไรเรื่องอะไรการพูดเรื่องเพศกับครอบครัวมากแค่ไหนเอ้ยมันคือเรื่องเพศกับครอบครัวนั่นเองกูเอออ่ะคิดยังไงมานะร้าเหรอเอืมตอนเด็กๆอายเขาอายเขาอายก็คือแบบว่าเขาอยู่กับตากับยาย กับยายก็อายุห่างกันอายุห่างกันมากๆแล้วทีนี้เราก็บางครั้งเรามีอะไรแบบหมายกับร่างกับร่างกายกับอะไรเรามัที่มันเกี่ยวกับเรื่องเพศอ่ะเราก็จะไม่กล้าพูดถูกเพราะเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรแล้วเราก็ไม่กล้าพูดกับเขาเพราะว่าเจนมันต่างกันด้วยแหละอะไรแบนี้ก็จะอายถ้าถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องเพศว่าเรามีเริ่มมีคน พักแล้วนะเริ่มมีอะไรนะอะไรแบบนี้มันไม่ได้แค่เรื่องของเขาเรียกว่าเพศหรืออวไยว่าเพศตรงนั้นแต่มันคือเรื่องของเรียกว่าฮอร์โมนต่างๆที่มันเปลี่ยนแปลงกับร่างกายของเราเพราะมันแบบว่าเชื่อมต่อกันไปหมดเลยถูกต้องเราก็จะเริ่มอายว่ามันปกติหรือเปล่ามันมันโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไปคุยกับเพื่อนมากกว่าในวัยเดียวกันแต่ว่าเพื่อนมันก็จะตลกไงพอเราพูดเรื่องเพศเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเรื่องตลก เพราะเรื่องอ่าอย่างมานะใช่ไหมพี่ขอิเคะร์นะมันหมายถึงว่ามันเป็นเรื่องของแกลบช่วงวัยถูกปะคือเขาก็เป็นผู้ใหญ่ไปเลยแล้วก็เป็นเด็กเราเลือกไปคุยกับเพื่อนด้วยกันเพราะว่ามันเป็นช่วงวัยเดียวกันและมีการเปลี่ยนแปลงเหมือนกันถูกไหมเออว่าเออมึงเป็นอย่างนี้เหมือนกูไหมวอามีขนขึ้นตรงนั้นตรงนี้ไหมอะไรแบบนั้นมากกว่าก็ไม่กล้าไม่กล้าพูดคุยกับเพื่อนมากกว่าถูกต้องครับอ๋อแล้วโตโต้ยังไงอะไรเงเหมือนกันเหมือนกันเลยไม่กล้าคุยกับผู้ใหญ่เพราะว่าเราอ่ะคือต้องบอกเลยว่า สังคมของครอบครัวสถาบันครอบครัวสถาบันการศึกษาเนี่ยเราอะคนละหมายว่ามันคนละพาร์กัน,นแล้วเขาเรียกว่าการเอ็กซ์เพรสหรือการแสดงออกของเราอะต่างกันอยู่กับเพื่อนเราก็จะเป็นอีกแบบหนึง่งก็คือสนุกสนานเราไว้ใจเพื่อนเราปรึกษาเพื่อนได้ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงร่างกายของตัวเองอย่างที่มานะปรึกษาเลยเหมือนกัน,นแต่พอเป็นพาร์ของครอบครัวเนี่ยเราก็ด้วยความที่ครอบครัวเราอะ่ะมันมีมันเขาเรียกว่ามันมี ปัญหาเยอะมากกับครอบครัวม,มัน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 ไม่ค่อยแบบว่ามันไม่ค่อยแบบปกติเท่าไหร่เราเลยรู้สึกว่าปรึกษาเพื่อนอ่ะง่ายกว่าก็เลยไม่ค่อยปรึกษาครอบครัวแล้วประโยคไหนที่เรารู้ว่าเขาไม่พอมจะรับฟังเราอ่ะอืมเราเป็นคนที่เลือกที่จะไม่ปรึกษาเองมากกว่าในตอนเนี่ยข้อที่จําได้ก็คือไม่ไม่ได้ถามครอบครัวเลยว่าเอ้ยยาา ผนตรงนั้นขึ้นอ,อะไรอย่างเงี้ยไม่แบบมผมรู้สึกมีนวดมีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าครอบครัวก็ยังเห็นการเปลี่ยนแปลงของเรานะ,อะคอยดูแบบพังคาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งการเลือกซื้อโคโลนเองหรือว่าแบบเออสเไปรังอัพกลิ่นกายอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ซื้อมาให้นะเ<อ>ขาก็ซื้อใม้คือเขาแบบว่า เกามองดูเราใช่ก็คือเขารู้แหละว่าเป็นเด็กกะไม่กล้าถามไม่กล้าเลยเริ่มเป็นหนุ่มแล้วใช่เริ่มเป็นหนุ่มแล้วเอาก็คือแบบโตโตแบบอยู่อยู่กับญาติแบบหลายๆคนแบบว่าเป็นญาติอะไรติดติดกันเออเขาเขาจะอยู่กันแบบนี้พี่บอสแถวแถวบ้านนะแล้วทีนี้แบบคนก็จะอยู่หลายเจนหลายชั่วอายุหลายอะไรแบบเนี้ยใช่ครับแล้วมารับเป็นแโตโตเหมือนเราใช่ก็คือใช่เป็นเหมือนกันอ่ะแล้วบอสล่ะด้วยความขี้เกลยเหมือนกันนี่ใช่เออคืออยู่ต่างจังหวัดเนี่ยมันแบบว่าอ๋อ มันง่ายง่ายไงถูกต้องครับเราเราก็ไม่ค่อยแบบเขาเรียกว่าไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองถ้าตอนเด็กอ่ะก็คือไปเรื่อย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 สไตล์ไปเรื่อยเรื่อยใช่ครับก็ถ้าพูดถ้าพูดนะถ้ามองนะไม่ได้มองว่าเป็นต่างจังหวัดหรือในก็ในเมืองแต่แต่มองว่าทุกคนถ้าจะเจอปัญหาคล้ายกันอารมณ์เหมือนแบบก็ไม่กล้าคุยกับผู้ใหญ่ครับแต่แต่ถ้าอย่างที่บ้านที่ที่บ้านบอสก็จะเป็นแบบเรียกว่าคือไม่ค่อยคุยกับผู้ใหญ่เหมือนกันเาทไมเพราะว่าก็เจน่ไม่ไม่ได้อยู่ สวัสดีครับไม่เจอกันใหม่สวัสดีครับอยูกัาอยู่กัาอยู่กัาลยมันก็คือเหมือนแบบเราก็ไม่ได้อยู่กับพ่อแม่เนาะคือแบบเราก็ไม่ได้พ่อแม่ไม่ได้เลี้ยงมาแต่เด็กอาจะเป็นเป็นป้าแล้วก็อยู่กับพี่ชายอะไรยังมีพี่ชายพี่ชายสองคนแล้วก็มีแบบว่าเขาเรียกว่าตัวอย่างอ่าแต่าก็ดีหน่ยใช่แต่ว่าเราไม่ได้แบบว่าต้องคิดเองอะคือเหมือนแบบเราก็เป็นคนแบบเรียกว่าอะไรอ่ะโดนสอนมาแบบสอนมาทุกอย่างมันมีแบบสอนหมดเลยอารมณ์แบบ ถา้าถ้าจะทําแบบนี้นะเราก็ต้องทาอย่างนี้ก่อนถ้าม<อ>ีนเสร็จตลวอย่างนี้นะอะไรเกจเกจซิวะเ,เหมือนเหมือนแบบมันมีขั้นตอนมาให้แล้วอะเอเอ,เอมันไม่ได้แบบต้องมานังชิดสมมุติว่าอ่าสมุติเอามือที่เราต,ตพูดอะคนแรกๆขึ้นใช่ป่ะแล้วต้องซื้อโคโลนเองหรืออะไรเงี้ยคืออันนี้ไม่เคยมีผ่านแล้วนั้นเพราะว่าไม่มีคนแรกๆไม่อันนี้เรื่องจริงเดี๋ยวมันเนี่ยนี่จริงที่อันนี้ไม่ใช่อะไรนะทำไมพระเจ้าไม่สร้างแบบมากกว่าเว้ยแล้วแล้วคือถ้าจะพูดคืออ่ะ เราเหมือนเราเป็นเป็นคือเป็นเป็นเป็นคนที่แบบว่าไม่มีอ่ะเขียว<ม>่ามนแบบไม่มีค่อยมีปัญหาเรื่องกัน<ม>ให้ชีวิตอ่ะก็ตกิตคือะถ้าถ้ามีปัญหามีปัญหาคืเรื่องเพื่อนเก็ยนปะคือแบบถ้าจะถามว่ากล้าปรึกษาเรื่องเพศกับพ่อกับแม่ไหมคือ<ม>ถ้าถ้าถ้าส่วนตัวนะอาบุ๊เรามีเราจะคุยเออแต่แต่ทุนใหญ่เราไม่ค่อยมีอ่ะก็เลยแบบไม่ได้ค่อยคุยกับพ่อกับแม่อ่ะเออแล้วโตโตมีไหมแบบก็ มีบ้างแต่ว่าจะเป็นนี้แหละกำลังจะถามทุกคนเอาเป็นว่ายังไม่ตอบแต่จะถามาก่อนนะว่าแน่ออนอนว่าทุกคนเห็นแล้วว่าเออมัน,มนเป็นเรื่องของการเกี่ยวกับฮอร์โมโนนั่นนี่<อ>แต่เรื่องเพศอีกแบบหนึ่งล่ะครับมาครับพี่องเรื่องเซ<อ>็กซ์เคยคุยกับหมายว่าเคยคุยกับพรอบครัวไหมเรื่องเซ็กซ์ไม่เคยไม่เคยไม่เคยเหมือนกันไม่เคยเคย จริง่ะใช่ย,ยังไงอ่ะไหมก็เพราะไหมก็เพราะว่ามันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องที่รู้สึกว่าถ้าพูดทห้เรื่องสนุกมันก็สนุกใช่มันเป็นพาที่สนุกก็คือเราอ่ะไม่ได้เปิดใจคุยอยู่แล้วแต่แม่ก็จะแบบว่าบอกว่าเออป้องกนันนะเรามัดระวังนู่นน,นี่ซ,ซึ่งเราเองก็แบบว่าเอ้ยคืออะไรตอนนี้ไม่รู้คืออะไรอออเออแน่นอนว่าวยัยยางพวกเราอ่ะสื่อมันเร็วเรามันเข้ามาพร้อมกับสื่อแล้วเราก็เห็นต่างๆอะไรอย่างเงี้ยยุคโลกาภิวัตน์ใช่มันเป็นยุคก,การเปลี่ยนแปลงมันมีแบบว่า ใายเข้ามาซึ่งเราก็อยู่กับเพื่อนเนี่ยเพื่อนก็พาเข้าสู่วงการวงการเลยวงการนี่หรอวงการการเรียนรู้วงการการเรียนรู้เรื่องของผู้ใหญ่กันแหละแต่ด้วยความที่แม่เนี่ยก็แบบว่าเขาแบบว่าเขามี peri หรือประสบการณ์มาก่อนเขาก็แบบว่าบอกว่าเออรู้จักป้องกันนะทําอะไรก็ระมัดระวังไม่ได้ห้ามไม่ได้ห้ามเลยแต่ว่าป้องกันอะไรอย่างเงี้ยคือเราไม่ได้คุยก่อนเหมือนเดิมเขาก็เข้ามาเทคแคร์ถึงแม้ว่าเราอะไม่ได้แบบ อยู่กับเขาตลอดแล้วไม่ได้คุยตลอดใช่คุยกับมามีใช่ไหมไม่เคยคุยหรอไม่เคยเลยไม่เคยเลยครับแต่ว่าเข้าใจเข้าใจตโต้พูดนะเพราะว่าเคยเคยแบบคุยกับมามีของตโต้เพราะรู้สึกว่ามามีของตโต้เป็นคนเปิดแล้วก็เป็นคนแบบเออก็เลยแบบพอจะนึกออกว่าเออคุยอะไรยังไงอะไรแบบนี้แต่ว่า เหมือนกับเรื่องเรื่องของการป้องกันหรืออะไรแบบนี้ก็ก็ไม่ได้คุยเพราะว่าส่วนมากก็จะมารู้ที่โรงเรียนเออเหมือนกันเลยใช่เพราะว่าจะชอบได้เป็นเด็กแบบเด็กแกนนําเด็กอะไรแบบนี้ได้ไปทำอะไรแบบนี้อบรมการป้องกันอะไรแบบนี้แกนนําไหนแกนนําพาเข้าสู่เรื่องของผู้ใหญ่หรือไม่ใช่ใช่โอ้ใช่เลยจริงแล้วทีนี้แบบก็ก็จะได้เรียนรู้ว่าเออต้องต้องเสียเออเสียม ขวามเดี่ยวเดียวเดี๋ยวเดี่ยวเดี่ยวฮะมันก็ตกเล่าหน่อยหนึ่งนะพี่น้องเราเป็นยังไงเราเป็นยังไงเออาบนั่นแหละมันก็เออได้เรียนรู้อะไรจากพวกนี้เยอะเออเราเราก็ได้มาเป็นแบบเกาะป้องกันแล้วก็โชคดีที่เจอแบบเจอครูที่โรงเรียนที่เขาแบบเปิดเปิดกว้างเรื่องเพศที่สอนสุขศึกษาแล้วก็เออรู้สึกโอเคนะอะไรก็เขาก็กางให้ดูเลยว่ามันคืออะไรเราก็ได้ทําความเรู้เพราะตอนนั้นได้เรียนน่าจะประมาณ มสองมันก็มันก็โอเคอยู่เป็นจั๊สันนะไม่จะ่เปังสันเลยแล้วอย่ี้ละนี่ยังไงครับพี่กรอะไรเอาว่ามาถึงเรื่องนี้แล้วครับแล้วเคยเป็นไหมแบบมีแบบว่ามีเซ็กครั้งแรกแล้วเคยเล่าให้ครอบครัวฟังไหมครั้งแรกเลยอุยเคยเล่าไหมไม่เคยอ่ะเขาไม่เคยอุยเคยเหรอ ถามเลยเพราะไม่เคยเหมือนกันเราก็เลยเอาไปเล่าให้เพื่อนเคยเล่าให้เพื่อนไหมเล่าให้เพื่อนฟังมีแล้วก็ไปเล่าให้เพื่อนฟับเพื่อนมีเคยใช่ไหมอ่ะแล้วระหว่างความแตกต่างนะระหว่างคุยกับเพื่อนผู้หญิงกับครอบครัวมันแตกต่างกันยังไงแต่แต่เพื่อนที่คุยอ่ะไม่ได้คุยกับเพื่อนผู้หญิงเอออ่ะเออแต่ถ้าคุยก็จะมีแบบเพื่อนรายการเลยแหละเพื่อนรายกันใช่แต่เพื่อน ชใช่ตอนนั้นก็ไม่ไม UH> ่กล like ้าคุยไม่หยิงเนาะเรียกว่าอะไรดีไม่กล้าคุยเลยดีกว่ามันก็เขินใช่เป็นเรื่องที่แบบว่ามันเป็นเรื่องใกล้ตัวเราใช่เร้วผู้ชายก็ไม่ตอนแรกก็ไม่คุยเหมือนกันตอนแรกคือแบบแค่เป็นเราเราไม่คุยเลยคือแบบเรียกว่าอะไรอ่ะก็ฟังไงอย่างเดียวอ่ะถ้าสมมติมีใช่ป่ะก็ถ้าปรึกษาใช่ไหมก็จะมีแบบเพื่อนสนิทอะไรอย่างเงี้ยอเพื่อนสนิทอาจจะคนสองคนอาจจะไม่ใช่แบบทั้งแก๊งอะไรเงี้ยแช่แช่แล้วโตโตอ่ะมปวดเยียบปะเนี่ย อุ้ยถัมหมดเยอะต่เหรอแอบตื่นไหมอ่ะเออหรือว่าพูดเรื่องนี้แล้วแอบเขินนะฮมึงเก่งนปะถ้าถ้ามึงเก่งมึงโยนให้มาเลยนะโยนให้มาเลยนะโยนมาโยนมาโยนมาอ่าตัวตก่อนต่อนอย่างเราก็คือครั้งแรกใช่ไหมอืมเราก็ไม่ได้คุยกับครอบครัวเหมือนเดิมแต่ว่าไปคุยกับเพื่อนเพราะอะไรเพราะเพื่อนมาเล่าให้ฟังอีกทีนึงหมายถึงว่ามันมีประสบเพื่อนมันมีประสบการณ์ไงเราก็เลยว่าเฮ้ยมันจะเป็นยังไงวะพอแบบไปได้ ทดลองอเออเราก็เอามาเราให้เพื่อนฟังว่าเป็นยังไงฟีดแบ็กอะฟีดแบ็กต่างๆใช่นั่นเองก็คือทางนี้ก็ไม่ได้เล่าเหมือนกันไม่ไม่เล่าให้ทางครอบครัวฟังเหมือนกันแต่ว่าเออก็เล่าเล่าให้เพื่อนฟังแต่ว่าครั้งแรกร้องไห้ไม่รู้ทําไมรู้สึกว่าเหมือนตัวเองทําผิดอะไรแบบนี้รู้สึกรู้ส네ึกผิดกับครอบครัวว่า ทำไมทำตัวอย่างนี้วะเออประมาณนั้นเนาะอย่างที่ว่านะครับเรื่องเพศนย่ยไม่ได้มีแค่เรื่องเซ็ก์อย่างเดียวใช่ครับมีเป็นเรื่องของฮอร์โมนต่างๆที่เราสามารถปรึกษากับครอบครัวได้ท่านี้ทั้งนั้นที่พวกเราไม่กล้าปรึกษาครอบครัวเพราะเราคิดว่าเป็นเรื่องของเซ็กต์ต่างๆอะไรเงี้ยเลยก็เลยแบบว่าไม่ได้ปรึกษากับครอบครัวส่วนเพื่อนๆในคิดเห็นอย่างไรทั้งหมดทั้งมวลนียก็เป็นความคิดเห็นของเรา3คนในเบรกหน้าจะไม่ได้มีแค่พวกเรา3คนอย่างแน่นอนแต่จะมีแขกรับเชิญของเราเขาจะรู้สึกยังไงกับท็อปิกนี้เดี๋ยวติดตามชมในเบรรกกนคััเจอบ เอาล้วครับก็กลับมาในเบรกนี้แล้วนะครับซึ่งเป็นเบรกที่โต๊ะโตพูดไปแล้วว่ามีแขกรับเชิญสุดพิเศษเป็นสาวสวยตอนนี้น่าอยู่ข้างเราแล้วใช่เมื่อกี้เราดีเบตกันเรื่องเพศกับครอบครัวใช่ปะเดี๋ยวเราไปถามเขากันว่าเขาคิดยังไงเนาะโอเคให้เขาแนะนำตัวก่อนเลย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก็สวัสดีนะคะพิงค์สุชาวดีเลิศสนันค่ะอายุ24ปีค่ะปัจจุบันเป็นนางแบบฟรีแลนซ์ค่ะเอ๊ยนางแบบฟรีแลนซ์ด้วยนางแบบนางแบบฟรีแลนซ์ก็แบบฟรีแลนซ์นางแบบฟรีแลนซ์ก็อิสระโอเคโอเคอ่านางแบบฟรีแลนซ์หรืออิสระเนี่ยคืออยากรู้ว่าไลฟ์สไตล์แบบ โอ้โหโอ้เบียเปี้ยให้เขาตอบกันได้ไลท์ไซค์เขาโอเคไลท์ไซค์เห็นเฟซเฟสแบบนี้แต่จริงๆคือน่ารักน่าร้อยน่ารักพูดน้อยเรียนทำงานเออคนละลูกเลยเนาะ แบบคนเรลุกเลยอ่ะดีหรือไม่ดีดีอ๋อดีสองแบบดีสองแบบอย่างเงี้ยแต่ว่าแต่งตัวเก่งเหมือนกันถูกไหมใช่ไหมครับใช่ใช่คนชอบแต่งแล้วปกติก็คือชอบแบบถ่ายรูปตามคาเฟ่อย่างเงี้ยไหมแบบว่าวันหยุดอย่างเงี้ยต้องมีอัปเดตเรื่อยๆมีต้องมีอยู่แล้วแฟชั่นก็ต้องอัปเดตทใช่การดี่ผมไปอัปเดตเอางี้อยากรู้ว่าเราเรียนจบอะไรมาเรียนจบภาษาอังกฤษค่ะภาษาอังกฤษเรียคือสายฟอลเลยไหมสายฟอลเลยไหม ไม่เชิงไม่เชิงเพราแต่ก็ยังชอบแบบความน่ารักใสๆนี้อยู่เออภาังเกษนี่คือต้องพูดได้พูดได้นิดนึงไหมอย่างสีเหลืองอีโต้ยเฮ้ยเจอกันใหล่ครับคันนี้ยังยังตลกเปนยังงโดนช็อตด้ยวมึงเล่นไม่ขึ้นนะว่าได้ไม่ใช่เดียวขาดมุกขาดด้วยไม่ได้เลยเอางี้ดีกว่าเป็นสาวใสหวานเซ็กซี่แถมตลกแบบนี้สถานะเป็นไงฮะเฮ้ย เออเห็นอย่างเงี้ยเชื่อไหมฉันโสดมาห้าปีเฮ้ยจริงปีเนี้ยเข้าปีที่ห้าแม่เขาใจเหมือนกันจนเพื่อนหรือคนรอบตัวเป็นมือขวาของพ่อแม่รักสมีอ่ะยังงงช่วยแล้วแลีคือคอยช่วยและแบบแนะนำแล้วจนพ่อกับแม่ที่บ้านก็เริ่มสงสัยว่าเอ๊ะหรือเป็นที่นิสัยฉันหรือเปล่าโสดนะคะเขาเรียกว่าสเปกปอดสด สเปกสเปกอะพิงเป็นยังไงบ้างครับใช่ครับหนุ่มตีเอบอุ่นตลกแค่นั้นใจเย็นจบไม่จะเป็นต้องมีทุกอย่างขอแค่อย่างนั้นอยได้แบบจุดเด่นอันนันนึงก็ได้แล้วมีภาพแทนไหมแบบว่า ดาราดาราเทีเราเอาที่เช้อยเลยไหมเอ้าอุ้ยเยอะมากเยอะใช่เยอะให้กี่ช้อยวันนี้โอเคมแค่สามสามช้อยโอเคเเธอเธอเฮ้ยพี่นมเฮ้ยไปไปกันเลซึ่งุดมอาเป็นขอโทษด้วยค่ะกับี่สามช้อยกับที่สช้อยครับพี่พครับ นุ่มกีตก็จะเป็นน้องแท้ดวงแอตลาสโอ้ยแอตลาสสองครับพี่พีพแล้วก็สองคืออบอุ่นก็จะเป็นฝั่งอินฟลูเอนเซอร์ก็จะเป็นพี่ธนินสามีแจ๊บบิลเลิกจ้ะเลิกไปก่อนสุดท้ายครับเป็นบอสแคมปัสตาร์หรือเปล่าคะเฮ้ยพูดได้ไหมคะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฝากบอสแคมปัสตาร์ด้วยนะครับผมอย่ามานะฮะอย่ามาไปก่อนไปก่อนเองเลย อ๋อเภทโอเคอ่าสามครับพี่พิงคสามก็เป็นอ่าหนุ่มตลกเนาะก็จะเป็นอ่าอย่างพี่นักร้องนนทนนก็ได้โอ้โนลูกชายอ่าก็อาจจะนึกภาพไม่ออกว่าเรามีแฟนแล้วจะเป็นยังไงอ่ะพี่พิงลองนึกภาพว่าตัวเองมีแฟนแล้วนะตอนนี้แล้วถ้าเรามีแฟนไลฟ์สไตล์ในการเดทของเราจะเป็นยังไงครับสมมุติไปเดทกับนนทนนอ่าเฮ้ยสงสารเขาครับสงสารเธอไม่คือเป็นคนง่ายๆชิลๆแล้วก็แบบ ขาเรียกว่าไงอ่ะทั่วไปอ่ะได้เลยชิวๆขอแค่แบบว่าได้ใช้เวลาด้วยกันอย่างเช่นกิจกรรมก็จะเป็นแบบเวิร์กช็อปก็ได้อ,อะไรเงี้ยที่ใช้เวลาด้วยกันได้พูดคุยกันไปเดินสวนปั่นจักรยานปั่นเป็ดอะไรเงี้ยแต่ขออย่างหนึ่ง บอกก่อนล่วงหน้าถ้าจะไปไหนก็เผื่อออฟฟิศบางทีมันติดเกมชั้นส่งคนฝันแต่อยางไม่ได้ค่ะแต่ว่าเห้ยพอเห็นอย่างนี้แล้วแสดงว่าคนที่ไปเดทกับเราเนี่ยเขาเรียกว่าก็ต้องมีความแฟชั่นหรือว่าการแต่งตัวที่มันแมทกับเราใช่ไหมครับนิดนึงใช่ไหมเคยปันเป็มไหมเคยปันเป็มไหมรู้จักปันเป็ดไหมรู้จักไหมรู้จักยังไงยังไงฮะยังไงก็นี่เป็นปันเต็มยังไงด้วนเดียวกันเดียวกันเดียวกันเออเต็มเดียวกันอยู่ห้องเราไงยกเว้นมึง พี่เกกว่าป้าสวัสดีครับก็เจอกต่อโดนป้าอะไรกันเอางี้ดีกว่าเข้าท็อปิกเลยคือเมื่อกี้รู้จักคุณพิงค์รยบร้อยแล้วใช่คือพี่พิงค์ครับคือวันนี้เพื่อนเอาเพื่อนหรอเพื่อนเป็นคนเดียวจะให้เขาเป็นพี่ได้เดี๋ยวอเดียไอเดียเอาพี่พิงค์ครับคุณพิงค์ครับเรื่องคุณพิงค์นะโอเคคุณพิงค์ครับเมื่อกี้เราทั้งสามคนน่ะหนุ่มๆคุยกันเรื่องเพศกับครอบครัวแล้ว แล้วทีนี้เหมือนแบบเราเราทิเบตกันแล้วไงเรารู้สึกว่ามันยังไม่ยังไม่พออ่ะมันต้องมีความคิดของสาวสวยคนหนึ่งมาซึ่งตอนนี้ได้ไปคุณพิงเข้นมาแล้วการคุณพิงต้องรู้เลยว่าพไอ้ท็อปิกท็อปิกเนี้ยท็อปิกโอเคเต้นหนึ่งเต้นหนึ่งได้ไโอเคพี่บอลอยู่อยู่ใกล้สาวสวอย่างนี้มีคนสวยคนสวยเนี่ยสวยโอเค เกิดเพิงมากวันนี้เอาเป็นว่าจะคุยเรื่องว่ากาวพูดเรื่องเพศกับครอบครัวมากแค่ไหนก้าวพูดต้อเรื่องเพื่อนใจครอบครัวมากแค่ไหนคือท็อปปิกในวันนี้นะครับคือความพี่พิงค์เป็นลูกคนเดียวใช่ไหมถ้ากับคุณแม่เนี่ยก็จะให้9เต็ม10 ก็เดิมสิบเลยแต่ถ้าเป็นคุณพ่อก็ให้แค่แปดเอ็มสิบก็คือมีคุณแม่เป็นสื่อกลางเพื่อความที่ว่าผู้ตรงตรงนาะก็คุณแม่กับเราก็เป็นเพื่อเดียวกันเป็นผู้หญิงก็เลยแบบคุยกันได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องฮอร์โมนเรื่องการเปลี่ยนแปลงร่างกายอะไรเงี้ยอย่างผู้หญิงเขาก็จะมีประจำเดือนอะไรเงี้ยใช่ไหมัครบประมาณนั้นค่ะมันเป็นเรื่องที่พวกเราไม่รู้เว้ยเราอยากรู้ว่าอุ๊ยอันนี้อันนี้ขออนุญาตนะแต่ว่าใช่จะอ๋อ เบิร์ตทำสีเวาเลยอะมาไม่มีอะไรจะพูดแล้วเบิร์ตทำสีเวาวันแรกที่ประจำเดือนมาเราบอกกับครอบครัวยังไงเออก็ตกใจไหมมันเกิดอะไรขึ้นมันเป็นยังไงตกใจคือตอนนั้นอะรู้นะคะว่าต้องมีประจำเดือนแต่ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับเราเออแล้วตอนนั้นอะสิ่งที่ทําคือคิดว่า ตัวเองเป็นอะไรหรือเปล่าเกี่ยวกับภายในอะไรเงี้ยก็เลยต้องไปถามกับคุณแม่ใช่ก็เลยไปจุดเริ่มต้นว่าเปิดเรื่องนี้คุยกับคุณแม่ได้เก้าเต็มสิบเลยเพราะแบบว่าคุยกับคุยกับเพื่อนผู้หญิงอะไรเงี้ยเขาก็จะบอกว่าเอ้ยแบบเวลาเป็นประจำเดือนอะมึงไม่เข้าใจหรอกว่ามันเป็นยังไงวันแรกที่มันมากูรู้สึกตะมดเลยอะไรคือเราไม่รู้ไงคือเราคว่า อะไรมันขนาดนั้นเลยเหรอวะอะไรอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่ามันเป็นเรื่องใหญ่จริงๆที่แบบว่าในคนที่ไม่รู้เนาะแล้วมันก็แบบว่าตยังเด็กอ่ะมันก็แบบตกใจแบบอุ้ยมีเลือดมีอะไรเงี้ยค่ะแล้วแล้วเป็นแบบพี่พิงค์แบบว่ามีอารมณ์แบบหงุดหงิดไหมเวลาที่จะเป็นประจำเดือนอะไรเงี้ยเพราะว่าบางคนเจอเพื่อนบางคนทูวีนมากเป็นเป็นเป็นบางทีนี่แบบมีอาการแบบว่าคือคือลงๆแบบเดี๋ยวเดี๋ยววีนเดี๋ยวร้องไห้เดี๋ยวนอยเดี๋ยวอะไรอุ้ยเพราะอะไรอ่ะ เกี่ยวกับฮอร์โมนเลยรือได้ร่างกายที่แบบว่าเหมือนว่ามันเจ็บปวดด้วยเนาะมันมันผิดปกติมันหุดหงิดมันอะไรหลายๆอย่างก็คือพยายามทยาวามเข้าใจกับเพื่อนตรงนี้อยู่เพราะว่าเราก็ไม่เคยเป็นไงอาจจะมีสักวันไม่มีวันกับเองคา้ลเลยนะครับเวิร์ดค่าซื้อเอาว่าแล้วอ๋ออย่างที่บอกใช่ไหมเราคุยกับแม่เรื่องนี้เป็นคนแรกถูกไหมเรื่องเพศต่างๆเลยพอสะโขได้ไหมว่าเราอะ ปิดใจคุยเรื่องอะไรไช่มีเรื่องอะไรบ้างนอกจากแบบใช่นอกจากเรื่องประจำเดือนเรามีเรื่องอะไรไหมครับก็จะมีเป็นเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ความรักอะไรอย่างเงี้ยเออก็จะเป็นแบบคุณแม่ก่อนคนแรกเพราะว่าจะเป็นอย่างที่บอกเนาะจะเป็นแม่ที่คุยเรื่องประจำเดือนคนแรกแลวใช่ไหมต่อมาจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ความรักอะไรเงี้ยเกี่ยวกับเพศแม่ก็จะเข้ามาบอกเพื่อที่แบบ ป้องกันการกดูแลตัวเองเกี่ยวกับโรคเกี่ยวกับสตีอะไรอย่างเงี้ยแล้วเกี่ยวกับแม่ไม่ได้ไม่ได้ห้ามเลยว่าอย่ายุ่งกับเพศตรงข้ามอย่ายุ่งกับเพศเดียวกันอะไรเงี้ยแบบในเรื่องนั้นอะไรเงี้ยคุณพ่อกับคุณแม่ที่บ้านนะไม่ห้ามแต่จะเป็นแนวแบบว่าพยายามเข้าใจแล้วก็พยายามจะบอกวิธีแก้ไขเหมือนแค่ว่าขอให้บอกกับเขาตรงๆแค่นั้นแล้วคุยกับพ่อบ้างไหมครับคุยแต่ว่าอย่างที่บอกจะเป็นมีแม่เป็นสุดอ่ะเออคุณพ่อเกืงใจใช่คุณพ่อเขาไม่ไล้มาส่งหน่อยพ่ออีกยแบงมีน้องสาว เป็นลูกคนเดียวลูกคนเดียวเขาเป็นลูกคนเดียวอาะอาอาจจะอยากเพื่อมีน้องมีอะไรไงเพราะมันจะแบบแบ่งฝั่งนะถ้าเป็นลูกชายเขาอยู่กับพ่อเป็นเป็นลูกผู้หญิงเขาจะอยู่กับแม่อะไรอย่างเงี้ยแต่ด้ยความที่เป็นลูกคนเดียวก็คือมีแม่เป็นสื่อกลางอยู่แล้วแล้วแบบว่าเขาก็จะเข้าใจมากกว่าการห้ามถูกไหมก็คือปกติแล้วลูกคนเดียวเขาจะห่วงมากๆเลยนะห่วงแต่ถ้าเป็นเรื่องแบบนี้ถ้าเราแบบไปพูดกับเขาตรงๆโดยที่ไม่โกหกแม่เลยเขาอ่าเขายินดีที่จะรับฟังอ๋อแล้ว เราใครเปิดใจก่อนนะครับเปิดใจก่อนก็เป็นแม่อยู่แล้ต้องเป็นแม่ทั้งเรื่องความสัมพันธ์เรื่องการเปลี่ยนแปลงร่างกายอะไรย่างเงี้ยคุณแม่หมดเลยอ๋อแสดยงว่าคุณแม่เนี่ยก็ต้องเป็นคุณแม่สมัยใหม่ใช่ไหมใช่ใหใช่แต่ความจริงคุณพ่อก็ด้วยนะแต่แค่ว่ามีแม่เป็นสื่อกลางเขาเหมือนแบบพ่อบางทีแกแบบเออเกรงใจอ่ะไม่งั้นถามเรากลัวเราเครียดอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วแล้วอย่างแบบว่าเวลาที่เราไปปรึกษาเนี่ยเราพอที่จะจับได้ไหมว่าประโยคไหนที่เขาไม่พร้อมที่จะรับฟังครับเออในในบางเรื่องในบางเรื่อง ใช่พูดจริงๆแบบวม่กูหกเลยมันไม่มีออที่บ้านเนี่ยไม่มีเลยเพราะว่าพ่อกับแม่อยู่เยอะจริงแต่ว่าท่านก็แบบว่าเข้าใจอะ่ะเหมือนแบบคุยเข้าใจอย่างที่บอกก็มีแม่ไปสื่อกลางคุณพ่อก็ถามหันแม่อะไรอย่างเงี้ยแต่แค่ตอนตอน,ตอนนี้เหลืออย่อย่างเดียวคือเรายังไม่กล้าไปคุยกับพ่ออ,อ,อแม่แม่เลยนำหนึ่งก้าก่อนตอนเนี้ยก็เลยแบบแม่ได้กล้าพูดได้แุ้ยังอยากอยากรู้ว่าเคยมีสักเรื่องไหมที่แบบคุยกับแม่ไม่ได้อ่ะต้องต้องกับพ่อมีไหมแม่ไม่ได้หรอเป็นเรื่องที่แบบว่าเข้าหาพ่อเลย อาจจะไม่ใช่เรื่องเพศแต่ว่าเป็นบางเรื่องที่มันมันแบบอยู่ในสโคปแบบเนี้ยที่ต้องไปหามพ่อเลยอ๋อนี่สมมติว่าแบบช่วงแบบอินเลิฟมีแฟนอะไรเงี้ยอยากรู้แบบความรู้สึกของอีกฝั่งอะไรเงี้ยเออคุณผู้ชายก็แบบต้องถามคุณพ่อว่าพ่อเคยเป็นแบบนี้ไหมเออใช่อยากเงางความรักฝั่งของผู้ชายบ้างเอออะไรอย่างเงี้ยอยากรู้อยากรู้เลยอันนี้อาจจะนอกเรื่องไปหน่อยมันจะมีคำว่าป๊อปปี้เลิฟถูกไหมมันจะมีความแบบว่าเปลี่ยนแปลงในร่างกายของเราที่มันแบบตกหลุมรักคนคนหนึ่งเราเลือกที่จะปรึกษาใครถ้าเป็นอย่างเงี้ย แม่เหมือนเดิมเออแม่เหมือนเดิมแล้วแม่ว่าไงแล้วแม่ว่าไงเห็นลูกตัวเองแบบอุ๊ยป๊อปปี้เลยเพิ่งมีความรักครั้งแรกแม่มีรีแอคยังไงตอนแรกอะคุณแม่กับพ่อรับไม่ได้นะเหมือนแบบแอบเครียดนิดนึงแบบอุ๊ยแบบจะดูแลแบบจะดูแลยยังไงแบบจะพูดกับลูกได้ยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็ไม่ได้มากดดันเราแค่แบบว่า เขาก็เปิดใจคุยกับเราตรงตรงเหมือนเดิมว่ามีแฟนไหมดูแลกันอย่างไงเขาคือใครอะไรยังไงแบบพามาเจอมารู้จักเออบอกิลเลยแบบเอเพื่อนใช้คำว่าเพื่อนดีกว่าเออนั่งหเพื่อนเพื่อนเพื่อนแล้วตอนเด็กเคยเข้าใจผิดเรื่องเพศบ้างไหมครับเรื่องเพศที่เข้าใจผิดเหรอกะเพศอาหารก็ได้เพศการอาหารเลยเหรอาครับมีถ้าเกี่ยวกับแบบเพศสภาพภายนอกอะอย่างเช่นว่าตอนเด็กๆอะจะเข้าใจว่าผู้ชายผมจะไม่ยาวเกินหัว จะก็ได้ผมแค่เนี้ยจะไม่ยาวเกินหัวเออเข้าใจแบบนั้นผมจะไม่ยาวแล้วเมันคกีว่าคิดว่าผู้ชายมันตัดผมสั้นเนาะมันเป็นฮอร์โมนผู้ชายที่แบบว่ามันจะไม่ยาวไปกว่านี้แล้วใช่นี่ก็เเข้าใจไม่เข้าใจคำว่าตัดผมเข้าใจว่าเออผมเขาคงแบบอยู่แค่นั้นอะมันจะไม่ยาวถ้ายาวแล้วคือแบบเอ๊ะเขาต่อบปะ้าอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจเพราะว่าสมัยพี่บอสเขาให้ตัดทรงนักเรียนเนาะใช่ไหมเออใช่ครับแต่โดนอ่ะเอาอยู่คนางหลัง เดือดเดนะไม่ต้องไปเกี่ยวอะไรนะตัดสกินพีชพี่อก้บอกเพ้่อดกันไม่ใช่อ่ะพี่พิงครับแล้วอย่างเวลาที่เราแบบดูหนังกับครอบครัวเนี่ยครับเราเขินไหมตอนที่เป็นเด็กกับตอนที่โตต่างกันยังไงครับต่างเลยอย่างตอนนี้เด็กจุกกันอตอนนี้เด็กเขินมากจะแกล้งทำเปแบบเล่นโทรศัพท์หรือไม่ก็แบบทำาปไม่ดูทำไมเบบอุ้ยคุยเรื่องอื่นอะไรเงี้ยเนาะแต่พอโตมาตอนนี้ก็จะเป็นฟีลประมาณว่าแบบ วิยดูสิเขารักกันเนาะอะไรอย่างเงี้ยแบบเออวิเซลล์ตัวละครอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นแบบขานอกเรื่องนิดนึงถ้าเป็นแบบว่าเลิฟซินะครับพี่พิงชอบแบบดูเป็นแบบซีรีส์วายหรือว่าเป็นแบบปกติครับเอาจริงนะได้หมดเออพิงได้หมดได้หมดอ๋อพอพูดถึงอย่างนี้แล้วมันเป็นเรื่องความหลากหลายมันครั้งหนึ่งเคยคุยกับเพื่อนผู้หญิงอ่ะเพื่อนผู้หญิงเกือบ80%ของตของตตัวจะชอบผู้หญิงด้วยกันมาก่อน จะมีความแบบทำเน็กกับผู้หญิงด้วยกันเคยไหมเคยไหมเคยน่เฮ้ยน่าัแล้วเคยปรึกษาครอบครัวไหมแบบเรื่องอะไรแบบเนี้ยปรึกษาคือคนที่ดูออกคนแรกอ่ะจะเป็นคุณพ่อเฮ้ยคุณพ่อคุณพ่อเนี่ยตัวดีเลยนะกลัวว่าแบบลูกของเราอ่ะจะไปแบบนั้นเป้าว้าจอะไรอย่างเงี้ยจะคอยสอบแนมเออแล้วล้วเป็นไงเราให้ฟังหน่อย แต่ว่าพอเนี่ยก็ไปถามเขาเรียกไงคุณพ่อดีกว่าพ่อมาถามผ่านคุณแม่อีกแล้วบว่าแบบเอ้ยลูกสาวเราเขามีแฟนไหมแต่ก็จะเข้าจะเข้าจะเข้าปีหนึ่งและแบบจะมีแฟนไหมเขาชอบผู้หญิงไหมอะไรเงี้ยเออเป็นฟิวนะแล้วนี่ก็แต่เขาก็ไม่ได้กดดันนะว่าเราต้องเลือกแบบนั้นแบบนี้เราต้องชอบผู้ชายเราต้องชอบผู้หญิงเขาไม่ได้กดดันแค่ถามไว้เพราะว่าเขาจะได้แบบปฏิบัติตัวกับเราทูเราเคยถามเาแบบตรงๆรงไหมเคยเคยแบบ ทัดยังไงเขาถามอลยว่าถามเลยใช่แบบทุยยังไงถามว่ามีแฟนว่างไหมอะไรอย่างเงี้ยเออก็มีมีถามแต่ไม่ได้แบบตรงๆว่าชอบผู้หญิงไหมชอบผู้ชายไหมอะไรอย่างเงี้ยไม่ถามแต่ก็เป็นแบบว่าอยากรู้ว่าลูกมีแฟนหรือเปล่าจะได้แบบว่าจะทวีตถูกบ่างแต่เคยถามนะเคยถามแค่ครั้งเดียวแล้วเราก็บอกว่าตอนแรกเราก็ลังเลเราก็พูดกับเขาตรงเลยว่าเราลังเลแต่ก็เขาไม่ได้ว่าอะไรไม่ได้ว่าอะไรมันก็คือเรื่องความรักแหละมันก็มีความหลากหลายเออระหว่าง ปรึกษากับเพื่อนสาวด้วยกันกับเพื่อนต่างเพศเราคิดว่ามันแตกต่างกันยังไงสองสองฝังเนี่ยเพื่อนชายกับเพื่อนเออเพื่อนชายกับเพื่อนหญิงเลยแล้วกันเนาะครับคือเนี่ยรู้สึกว่ามันถ้าปรึกษากับเพื่อนชายอ่ะมันจะได้มุมมองอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันเออแล้วเขาแล้วเ่ากับเขาจะพยายามเข้าใจแบบแต่ละฝั่งแต่ถ้าถามถึงความสบายใจของพิงอ่ะขอเลือกเป็นฝ่ายหญิงเพราะว่าไม่ว่าจะอย่างที่บอกว่าตอนแรกเป็นประจำเดือนอะไรใช่ปะมันจะแบบรับรู้ถึงความเจ็บปวดบ้างเออแบบเฮ้ยแกแบบ ก่อนนี้นะั้นนู้ดแกเป็นอย่างนี้ไหมแกเป็นอย่างนั้นไหมอเออเรื่องฮอร์โมนร่างกายอะไรเงี้ยก็จะเจรียนเพศหญิงแล้วสุดท<น>้ายแล้วการคุยเรื่องเพศกับครอบครัควเนี่ยม,มันเป็นเรื่องที่ยากหรือน่ากลัวไหมครับสำหรับพิงค์อะบ้านบ้านพิงค่อนข้างที่จะเปิดแล้วก็โอเพนอ,อยู่แล้วเนาะ,อะอเออเราเหมือนกับว่าไงอะพิงค์สนิทก,กับแม่มากๆก็เลยไม่ได้รู้สึกกลัวแล้วก็ไม่รู้สึกว่ามันยากแต่สําหรับใครที่รู้สึกว่ายากเลยอย่างเงี้ยก็ให้ทําความเข้าใจกับตัวเองก่อนละกันเออว่าเราแบบ เราเป็นแบบไหนเรายอยากให้เขาเห็นเราในด้านไหนเราอยากให้เขาแบบเห็นเราในบทบาทไหนอยางให้เขาทิดเราแบบไหนไม่ว่าเราจะชอบพิเดกาหรือว่าชอบตัดเพศอะไรเงี้ยเออเพราะนี่เช่อว่าเวลาจะช่วยให้ที่บ้านะช่วยเข้าใจเราเออเป็นสิ่งที่ากจะบอกกับทุกคนที่ย ja ังไม่ยังไม่กล้าที่จะเปิดตัวไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่งแค่แบบไม่ต้องปิดกั้นตัวเองอ่ะเป็นตัวของตัวเองได้อย่างเงี้ยอยากเห็นพิงค์เนี่ยค่อนข้างจะเปิดกว้างมากๆเลยอันนี้ขอลงนึกลงไปอีกอ่าอะไร อย่างพวกเราเองเนี่ยเวลาที่แบบว่าเออมีเซ็กซ์มันเอามาคุยกับเพื่อนถูกไหมอย่างพี่ไงพี่อยากรู้ว่าพี่พนะพี่พน่ะได้ค่ะพี่อย่างเราอย่างเราอย่างเราอ่ะอยากรู้ว่าคุยกับเพื่อนผู้หญิงกับเพื่อนผู้ชายหรืเพื่อนผู้ชายอันไหนสนุกกว่ากันถ้าพูดถึงเรื่องนี้แบบนี่หน่อยๆเอาตรงนะผู้หญิงเอ้ยมันมันมันก็กันเออมันรู้กันโอเค อ่ะไหน,นก็ <c oughs> เราคุยเ,เรื่องขปินี้กันจบเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้ฝากถึงคนที่ยังไม่กล้าคุยกับครอบครัวน,นะเมื่อกี้คุณพิงพูดได้ดีมากเลยนะครับยังไงก็เอาไปปรับใช้ก็ได้นะครับผมอะยังไงวันวันนี้เวลาหมดลงแล้วก่อนจะไปผมขอให้คุณพิงฝากผลงานหน่อยได้ไหมครับอีช่องทางติดตามอะไรยังไงบ้างได้เลยค่ะก็ ฝากด้วยนะคะ IG Facebook แล้วก็ TikTok ค่ะพิง k กี้พิงคอ่าครับผมแล้วก็สามารถพบกับพวกเรานะครับทุกวันเสาร์เวลา6โมงเย็นเป็นต้นไปครับ